วอลโว่ เดินหน้าสู่อนาคตแห่งพลังงานสะอาดเต็มรูปแบบ นำเสนอกลุ่มผลิตภัณฑ์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบ Recharge รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในงานมหกรรมยานยนต์ Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ชู สอง รุ่นไฮไลท์ The New เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Plug-in Hybrid T ห้า Compact เอส ยู วี สไตล์สแกนดิเนเวียน และ Volvo เอส เก้าสิบ Recharge Plug-in Hybrid T แปด Inscription Exclusive Sedan พร้อมข้อเสนอพิเศษ ทั้งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน หรือเลือกรับฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง นาน สาม ปี รับสิทธิ์ฟรี อัปเกรด Volvo Maintenance Service ยาวนานถึง ห้า ปี เมื่อซื้อแพ็กเกจ Volvo Premium Service Program เพียงครึ่งราคา และของพรีเมียมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับผู้ที่จองซื้อรถยนต์ภายในงาน Volvo พัฒนารถยนต์ทุกรุ่นบนพื้นฐานแนวคิด การกำหนดให้ผู้คนเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งที่ Volvo ทำ โดยรถยนต์กลุ่ม Recharge สามารถลดอัตราการปล่อยไอเสียสู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ จึงช่วยลดระดับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาพรวม และมีส่วนช่วยคนเดินถนน มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น นอกจากการคำนึงถึงสภาพแวดล้อม Volvo ยังยกระดับคุณภาพอากาศภายในห้องโดยสาร ด้วยการอัปเกรดระบบฟอกอากาศ Advanced Air Cleaner Technology ที่สามารถขจัดฝุ่นอนุภาคละเอียดได้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่มีรถยนต์รุ่นใดในตลาดที่ทำได้ จึงช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ขับขี่ ที่เกิดจากมลพิษทางอากาศอย่างได้ผล ไฮไลท์ของ Volvo ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด คือรถยนต์กลุ่ม Recharge โดยเป็นรถยนต์แบบ Plug-in Hybrid ทุกรุ่น นับตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เอ็กซ์ ซี หกสิบ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เอส หกสิบ เอส เก้าสิบ และ วี หกสิบ ซึ่งทุกรุ่นได้รับการอัปเกรดประสิทธิภาพ และติดตั้งฟีเจอร์ใหม่มากมาย อาทิ ระบบฟอกอากาศขั้นสูง Advanced Air Cleaning ที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบเสียงระดับโลก Bowers and Wilkins Premium Care Key กุญแจที่สามารถตั้งระดับความเร็วของรถยนต์ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี แบบคู่ แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และอื่นๆ รวมถึงเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมรถยนต์ และดีไซน์สไตล์สแกนดิเนเวียน ที่หรูหราในทุกรายละเอียด โดยรถยนต์กลุ่ม Recharge ติดตั้งระบบจำกัดความเร็วที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เพื่อมอบความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ขับขี่ และผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไป The new เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Plug-in Hybrid T ห้า Compact เอส ยู วี สไตล์สแกนดิเนเวียนขนาดแท้ ที่อัดแน่นด้วยนวัตกรรมเพื่อการขับขี่ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ พร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์ และมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบเกียร์ เจ็ด สปีดอัตโนมัติ คลัตช์คู่ พร้อมเกียร์ทรอนิก ติดตั้งระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Pilot Assist ทำงานได้ที่ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยกำลังเครื่องยนต์ถึง สองร้อยหกสิบสอง แรงม้า ทำให้รถยนต์รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่าที่สุดในรถกลุ่มเดียวกัน นำเสนอสีใหม่ สีแดงส้ม Coral Red Metallic ในรุ่น R-Design และสีเงิน Glacier Silver ในรุ่น Inscription The new เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Plug-in Hybrid T ห้า นำเสนอใน สาม รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น Inscription รุ่น R-Design และรุ่น R-Design Expression โดยเปิดราคาเริ่มต้นที่ สองล้านเก้าหมื่น บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ